สวัสดีครับ พบกันนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 5 นะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดของ ใครๆหลายคนนะครับสำหรับวันอาทิตย์ก็หยุดพักผ่อนนะครับ แต่ว่าทางร้านก็ยังตัดผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องทรงผมนะ ทรงผมนะครับช่วงนี้ก็ คนมาตัดทรงผมก็เยอะนะครับก็เยอะก็ เพื่อจะเปลี่ยนปีใหม่นะจะเปลี่ยนทรงผมก็มีนะครับ ตัดทรงเก่าแต่ให้ดูดีก็มีเหมือนกันนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง ทรงผม ที่ อยากให้ เพื่อนๆนะครับผู้ฝึกใหม่หัดตัดก็คือ ตัดทรงนักเรียนนะครับ ตัดทรงเรียนให้เก่งๆนะครับ เพราะทรงนักเรียนจำเป็นต้องตัด ตั้งแต่คน ตัวเล็กนะครับตัวใหญ่นะฮะ ใหญ่ขึ้น วัยเรียนนะครับหรือวัย สูงอายุก็ยังตัดทรงนักเรียนเหมือนกันยันทหารตำรวจก็ยังตัดทรงนักเรียนนะครับมิฉะนั้น เราควรจะฝึกตัดทรงนักเรียนให้เก่งๆครับ ผมก็มีคลิปตัดทรงนักเรียนให้ดู บางคลิปก็อาจจะ ถ่ายทำการถ่ายทำเป็นการตั้งกล้องถ่ายทำเองบางครั้งก็ มัวแต่พูดก็ไม่ได้ดูกล้องนะครับ ตัดไปตัดมา ตัดไปตัดมาก็มีแต่เสียง เป็นการอธิบายนะครับมีแต่เสียงเป็นการอธิบาย
เพราะว่าเจ้าเสือ จะเชื่อพี่ยังล่ะ
มีแต่เสียงเป็นการอธิบายนะครับ เพราะว่าการอธิบายบางครั้งเราตัดนี้นะครับ
ตอนนี้ตัวเสียหาเหมือนหรือว่าเจ้า
ช่วงนี้ก็เรา ตัดทรงเนี่ยตัดไปตัดมาเราไม่ได้สังเกตดูว่า กล้องไม่ได้จับนะครับกล้องไม่ได้จับ ตัดให้ดูเฉยๆมีแต่เสียงนะครับไปดูกล้องที่ไหนได้ไม่ได้ถ่ายตรงที่เรากำลังอธิบายเลยนะครับ เลยว่า มือกล้องก็เป็น ถ่ายเองทำเองนะครับ บางครั้งอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับมืดบ้างสว่างบ้างครับ ก็เลย ผมอธิบายครับ ก็เพื่อนๆคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีทำคลิป ซ้ำอีกก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ บางครั้งที่เรา ที่ผมอธิบายไปอาจจะไม่ชัดเจนเดี๋ยวอธิบายใหม่ก็ได้ครับตัดให้ดูใหม่ก็ได้คือทรงนักเรียนนี้ตรงไหนที่ผม บางครั้งอธิบายไปกล้องไม่ได้ถ่ายไปตรงที่ผมอธิบายก็จะไม่รู้นะครับจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมก็ทำใหม่เรื่อยๆครับไม่ซีเรียสนะครับแต่ก็คลิปก็ส่งไปแล้วนะครับ ก็ทำใหม่ก็ได้นะครับทำเดี๋ยวก็ คลิปไหนที่ไม่ชัดคลิปไหนที่ ทำแล้วไม่ละเอียดเดี๋ยวก็ทำให้ดูใหม่อีกก็ได้นะครับก็ให้เพื่อนๆติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับเช่นการจับหวีนะครับการจับหวีการตัดทรงนักเรียนสาเหตุที่อยากทำ คลิปทรงนักเรียนเยอะๆก็อยากให้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นในการตัดผมของผู้ที่ฝึกใหม่ด้วยนะครับก็เลยอยากให้ตัดทรงนักเรียนนะครับฝึกไปหัดตัดทรงนักเรียนให้เก่งๆครับพออย่างน้อยเราก็ได้ตัดให้ลูกให้หลานนะครับเป็นการฝึกฝีมือเป็นการตัด ในการที่ การใช้จ่ายก็ลดลงเพราะว่าทรงนักเรียน ต้องตัดบ่อยนะครับเพื่อนลูก เล็กเด็กแดงของเราก็ตัดทรงนักเรียนไปก่อนนะครับ เป็นการทรงผมที่ สะอาดดูแลสะอาดนะครับสั้นนะครับสำหรับเด็กๆก็ควรตัดทรงนักเรียนนะครับโอเคนี้ครับเดี๋ยว เพื่อนๆนะครับติดตามต่อไปนะครับ บางครั้งผมจะอธิบายไม่ละเอียดในการ จับหวี ไม่ละเอียดนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยเดี๋ยวจะทำคลิปซ้ำๆอีกก็ได้นะครับสวัสดีครับ